สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องปองไปเนื้อไตออกตกทะโลกเด็กน้อยผู้หนุ่มผู้เฒ่าที่เขามารับชมในช่อง Freedom life สไตล์เฮานะครับผม กะมื้อนี้นะครับ ทุกคนอาจจะเห็นหัวหยองๆนี่ บ่ต้องแปลกใจนะครับมื้อนี้กำลังเลิกงานครับผม กำลังเลิกงานเนาะ เวลาเกาหลีตอนนี้กะ สี่ทุ่มครับผม อยู่ไทยก็สิประมาณสองทุ่มนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องขอโทษขออภัย FC ทุกผู้ทุกคนเนาะครับช่วงนี้บ่ได้ลงคลิปไปเป็นสองอาทิตย์สามอาทิตย์แล้วครับ ก็อย่างที่เห็นแหละครับพี่น้อง โอหลายครับช่วงนี้เฮ็ดแต่โอบ่ค่อยมีเวลาถ่ายคลิปถ่ายหยังครับ มื้อนี้ก็ได้ เฮ็ดโอสี่ทุ่มครับ ผู้อื่นเขาเจ้าได้เลิกสองทุ่มครับ ได้เฮ็ดโอสี่ทุ่มอยู่ไร่นึงครับสี่ห้าคน อันนี้ก็เป็นสภาพ หม้องเฮ็ดงานของผมนะครับแผนก เป็นเครื่องเครื่องจักร ผมก็ได้อยู่คุมเครื่องนะครับผม เมื่อยครับอยู่เกาหลี โอ้ เบิ่งหัวหยองหัวหยุงแล้วครับ นี่แหละครับ ถามว่าเมื่อยบ่เฮ็ดอยู่นี่ก็เมื่อยอยู่ครับแต่ว่าหัวหน้ามาถามว่ามึงเฮ็ดเฮ็ดสี่ทุ่มเด้อว่าซั่นมึงเฮ็ดสี่ทุ่มเด้อใจเนี่ยอยากบอกว่าผมขอเลิกห้าโมงได้บ่ผมเลิกสองทุ่มได้บ่แต่มันก็บอกบ่ได้ครับผม เพราะว่าโอชั่วโมงหนึ่งก็ชั่วโมงละหมื่นกว่าครับ ตีเป็นเงินไทยก็ ชั่วโมงละ โอ้หลายบาทอยู่ครับ เอาหารสี่สิบมั้งครับเรทเงินกลมๆนั่นแหละครับ ก็เลยจำเป็นต้องเฮ็ดครับก็เพื่อจุดหมายจุดประสงค์ที่มาล่ะครับก็มาหาเงินเนาะเพื่อครอบเพื่อครัว ถ้าสิบ่เฮ็ดก็เออพอกระเทินบ่เทื่อยามมันบ่มีคิดใส่ผู้อื่นที่เขาเจ้าบ่มีมันก็อันนี้เนาะครับ นี่ครับอันนี้ก็หมู่ เอาใบรายงานไปส่งครับเมื่อกี้ เขมรครับ โอ้ย ถามว่าเมื่อยบ่ เมื่อยครับ ผู้ใดผู้ใดว่ามาเกาหลีบ่เมื่อยมาเกาหลีสำบายนี่ ก็มีครับแต่ว่าร้อยคนก็สิพ้ออยู่ผู้หนึ่งครับ หม้องสำบายหม้องอันนี้ก็มีครับแต่ว่าส่วนมากสิออกไปในเมื่อยนะครับผม เดี๋ยว จักมื้อสิถ่ายการเฮ็ดงานให้เบิ่งครับผมมื้อใดที่หัวหน้าบ่อยู่เนาะ แต่ว่ามื้อใดหัวหน้าอยู่ก็ถ่ายบ่ได้ครับผมเล่นโทรศัพท์ก็บ่ได้ ถูกร้ายโลดร้ายเก่งๆดอกเกาหลีก็เลย เบิ่ง เครื่องจักรเฮ็ดผม นี่นะครับ มื้อนี้ก็เฮ็ดงาน มันสิว่างานด่วนหรืองานหยังก็บ่รู้นะครับ ก็คันบ่ด่วนก็คือสิบ่ฟ้าวเฮ็ดดอกครับ นี่เนาะครับ งานมื้อนี้ก็ เดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ ตัวนี้เนาะครับ อืม อันนี้อ่านว่า อ่านว่าผักกาดซื่อเนาะครับ ผักกาดซื่อ พี่น้องสังเกตขวดนะครับผม นี่แหละครับ ถ้าบ้านเฮาก็คือไอ้ เอ็ม ร้อยห้าสิบครับ โอ้ปิดพัดลมก่อน ถ้าผู้ใดเคยมาเกาหลีเคยกินเครื่องดื่มพักกระสือนะครับ รสชาติมันก็ เอ็ม ร้อยห้าสิบแต่ว่าถ้าเทียบกันนี่ เอ็ม ร้อยห้าสิบบ้านเฮาสิสิแห้งกว่าแล้วก็แซ่บกว่าครับผม ของเกาหลีนี่มันจะออกเป็นกินคือจังยาแก้ไอจักหน่อยเนาะครับ โอ้เอาละครับพี่น้องมื้อนี้ก็ นาฬิกาด้วยพุ่นนะ สี่ทุ่มแล้วครับผม เดี๋ยวก็สิกลับห้องนะครับบัดนี้ ไปเบิ่งครับว่าหลังจากเลิกงานสี่ทุ่มนี่อยู่เกาหลีนี่ โอ้แทบสิบ่มีเวลาเป็นของเจ้าของครับผม เฮ็ดงานเพื่อเงินครับผมแต่ก็ต้องเฮ็ด เดี๋ยวขอตัวไปสแกนนิ้วกันครับผม เดี๋ยวกลับห้องก็สิมานั่งคุยกับพี่กับน้อง บ่เชื่อ ย่านพี่ย่านน้องย่าน FC ลืมเดี๋ยวมาอันอัน subscribe จังซี่นะโอ้ย สิว่ามันกด subscribe ให้แล้วมันหีหายตาย จากแล้วบ่สองอาทิตย์บ่เห็นลงคลิปบ่เห็นหยังเพิ่นสิว่า ก็มาคุยมาบอกกล่าวให้พี่น้องฟังครับผมบ่ได้หายไปไสดอกแต่ว่าก็เนื่องด้วยภารกิจครับผม เพื่ออนาคตนะครับผม เดี๋ยวเสาร์หยุดเสาร์อาทิตย์นี้ก็สิหาคลิปหยังมาให้พี่น้อง ได้รับชมกันนะครับผม มื้อนี้ก็มาคุยมานี่หลังเลิกงานกันนะครับผม คุยม่อๆแม่ๆตามภาษาแล้วครับผม เผื่อมี F ส่ง FC มาเพิ่นเออเห็นเมื่อยเห็นหยัง มาห่วงใยมาเป็นกำลังใจ มันก็เออความเมื่อยเฮาก็สิลดลงไปในระดับหนึงเนาะครับผม สิหายเมื่อยเลยมันบ่มีดอกครับนอกจากนอนครับผม แต่ว่าเราสามารถเติมกำลังใจเข้าไปได้อีกครับผม ครับผม
다시 인증해 주십시오. 인증되었습니다.
มาฮอดห้องแล้วครับพี่น้อง ตาเอ โอ้ยเบิ่งครับคน ผู้เพิ่นบ่มีโอเลิก หาโมงซุมื้อซุมื้อ น่าอิจฉาเนาะครับพี่น้อง เบิ่งพี่น้องห้องสตูดิโอนี่ล่ะห้องนอนใหม่ที่สลองไป มีขาตั้งกล้องอยู่ข้างๆพร้อมครับผม อุปกรณ์ออกกำลังกายก็มีครับ มันก็สิรกๆจังหน่อยเด้อครับอยู่ห้องก็เลย ฮะ ฮอดห้องแล้วครับพี่น้องเอ้ยโอ้เย็นสบายแอร์
แล้วมันมีคลิปไปหาแนว
โอ้ยี่สิบเอ็ดองศาพุ่นพี่น้องเอ้ย วันผู้เพิ่นเลิกงานแต่เว้น ปั่นคลิปปั่น YouTube ตัดคลิปลงครับผมโอ้ย หน้าโหดได้ปวดแต่รักตุ๊กตาครับผม นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตแรงงานไทยในเกาหลีห้องพุ่นน่ะ ข้างพี่ก็เขาเจ้าเอาอันนี้ใส่แต่ว่าข้างพี่เพิ่นบ่พอใจเพิ่นไปซื้อ อิฐบล็อกมาก่อใส่ข้างๆเพิ่นว่า
วอลเปเปอร์
อ๋อวอลเปเปอร์เขาเอิ้นวอลเปเปอร์ต่อไปก็สิมีไฟอันไฟงานศพเอ้ยเขาเอิ้นหยังก่อ ไฟแสงสีครับติดหัวบ่นอนพี่แพบพี่แพบพี่แพบ ถามเบิ่งเด้อครับผม เดี๋ยวขอตัวไปอาบน้ำก่อนครับผมเดี๋ยวสิมาคุยกับพี่น้องอีก โอ้ยมาแล้วครับพี่น้องอาบน้ำแล้วแล้วครับผม สิบนาทีสิบห้านาที เมื่อยโอ้ย สะใจเพราะอยากนอนเปิดน้ำแช่อ่างแล้วนอนแช่อยู่จังซั่น ร้อนพี่น้องช่วงนี้เกาหลีก็เลยร้อนคัก มื้อนี้ก็เลิกสี่ทุ่มโอ้ยนี่แหละพี่น้องชีวิต แรงงานไทยในเกาหลี โอ้หลาย ตื่น ตื่นก็ตื่นแต่เช้า กินข้าวแล้วก็นั่งแต่นั่งพักห้านาทีสิบนาทีก็ไปเข้างานแปดโมงครับ ตื่นก็ตื่นเจ็ดโมง เข้างานแปดโมงพักเที่ยงกินข้าวกินข้าวแล้วก็นอนเมื่อย นอนพัก กินข้าวแล้วก็เฮ็ดงานต่อฮอดหกโมงแลงพักเบรก บ่มีเบรกบ่มีเบรกไอ้ บ่ายสามเบรกสิบโมงคือจั่งบ้านเรานะครับเฮ็ดยาวยามมื้อเช้าก็สี่ชั่วโมงรวด ยามมื้อแลงก็ห้าชั่วโมงรวดพักกินข้าว พักกินข้าวครึ่งชั่วโมงแล้วก็เลิกงานมานี่แหละปกติก็เลิกสามทุ่มครับมื้อนี้เลิกสี่ทุ่ม เลิกมาก็อาบน้ำแล้วก็ข้าวเคิวก็บ่ได้กินดอก สิจ่อยหมดล่ะ เมื่อย แต่ว่าสิไปกินข้าวคือหยังก็ซั่วสิได้นอนก็สิเที่ยงคืนก็นี่แหละครับ กิน อิหยังเพราะมันอยู่ท้องเพราะมันอันนี้นี่พี่น้องได้อันนี้ เห็นห่อเห็นเห็นห่อใส่นี่ก็ผู้ลางคนก็สิว่าโอ้คือมีสาโทกินสิว่าบ่แม่นเด้อครับบ่แม่นเด้อน้ำมะพร้าวพี่น้อง นี่ น้ำมะพร้าวผ่าน แช่ไว้ตั้งแต่เที่ยงพู้นล่ะครับ ไว้กินยามมื้อแลง น้ำมะพร้าวเย็นๆเนาะ อืม คันให้เว้าก็สิบอกว่าหวานหวานชื่นใจพี่น้องความเป็นจริงมันก็บ่ได้หวานปานนั้นดอก จืดๆจางๆจักหน่อยแต่ว่ามันเย็น แล้วก็อยู่นี่หากินยากครับ อันนี้ก็บ่แม่นมะพร้าวไทยซ้ำพี่น้อง สั่งมาเป็นนำเข้าจากเวียดนามครับ ความแซ่บนี่บ่เปรียบกับมะพร้าวน้ำหอมไทยนี่บ่ เต็มสิบนี่ให้ เอาไปจัก สองไป ความแซ่บ แต่ว่ามันก็พอแก้กระหายได้อยู่ครับยามบ่มีมันก็คือ the best of the best ครับผมคันมันบ่มีก็เลย สิไปเปรียบใส่กับแนวมันแซ่บมันก็สู้บ่ได้ครับแต่ว่ายามบ่มีมันก็ต้องนี่แหละครับสุดยอดพี่น้อง นี่แหละอาหารแลงผมมื้อนี้ ห่วย เส้นหยังผู้ใดน้อนี่โอ้ไผทำเสน่ห์ใส่น้อวะ <laughs> เนี่ยพี่น้องเอ้ยชีวิตแรงงานไทยในเกาหลี กินแล้วก็นอน มาอยู่นี่ก็ปี ปีจักเดือนแล้ว เดือนนี้เดือนเจ็ด มาตั้งแต่เดือนสอง สิปีครึ่งแล้วครับสิปีห้าเดือนแล้ว แสงสีเสียงยามกลางคืนนี่บอกเลยว่าบ่เคยได้ไปพบไปพ้อครับ ไอ้แถวซอกแถวโซนสุวอกสุวรรณหยังนั่นโอ้ย ผู้ลางคนเขามาได้ สามมื้อเขาไปทั่วแล้ว เจ้าของคาเฮ็ดแต่โอพี่น้องเอ้ย นี่ละมุมน้อยๆในซอกหลืบหนึ่งของเกาหลี แต่ว่ามันก็ดีครับ งามเงินออกก็พอได้ยิ้มครับ มันก็คุ้มค่ากับการเราเฮ็ดโอ แต่ใจก็อยากหยุดอยู่ แต่ก็มีโอก็ต้องเฮ็ดครับ บ่เฮ็ดก็บ่ได้เงินเนาะ โอ้ย มาเด้อพี่น้อง โอ้ยยั่วๆอืม ความเหนื่อยตื่นขึ้นก็มีแฮงแล้วพี่น้องเอ้ย เขาจะเฮ็ดแบบคือในหนังก็เลิกงานมาต้มไข่ ต้มไข่แล้วก็ปาดครึ่ง เอาวางใส่ข้าวจานข้าวแล้วก็เอาน้ำปลาซิด แก้เสือจักหน่อยแล้วก็เอาแป้งโปะๆจักหน่อยก็ถ่ายคลิป อันนั้นมันก็สิไกลจากความเป็นจริงคักพี่น้องครับ เพราะความเป็นจริงก็เงินเดือนได้มันก็ได้กินดีหรูหรากว่านั้นอยู่แหละ ก็เดี๋ยวเฮ็ดไปพี่น้องก็ว่าโอ้เกาหลีมันทุกข์ยากปานนั้นบ่สิว่า มันก็บ่ได้ทุกข์ยากครับ ขึ้นอยู่ว่าผู้ใดสิอยากกินหยังมักหยังครับ ผู้ใดประหยัดก็ได้เก็บหลาย ผู้ใดใช้เปลืองก็ได้เก็บน้อยครับผม ผู้ใดใช้เปลืองเปลืองนี่ก็บ่ได้เก็บจักบาทครับ <laughs> โอ้นี่ครับ พี่น้องสิว่าคือบ่กินข้าวก็อย่างหนึ่งก็บ่หิวครับ อย่างหนึ่งก็สิฟ้าวนอน แต่ก็กินอันนี้เย็นๆพอให้มันชื่นใจ อืมส่ำนี้ก็มีแรงแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดงานมาเมื่อยอดเอาเนาะ สัญญาจ้างสี่ปีสิบเดือน อดเอา มื้อนี้กลับบ้านเราก็สิ อาจสิเมื่อยคือเก่า แต่ว่ามันก็สิมีความสุขกว่าเก่า เพราะว่าผู้ใดว่าเฮ็ดงานเกาหลีสี่ปีสิบเดือน กลับบ้านสิไปสุขสำบายแบบมหาเศรษฐีมันบ่มีดอกครับ เต็มที่เจ้าก็บอกโลดบ่มีไผเก็บเงินได้เป็นล้านดอก อือ ถึงมีก็น้อยครับผม โอ้แทบสิบ่มีล่ะบ่มีดอกไผเก็บเงินเป็นล้านมาเกาหลีมาเฮ็ดงาน อันนี้ นอกจากสิมาแบบเฮ็ดธุรกิจเฮ็ดหยัง กลับบ้านไปเราได้เงินเป็นก้อนครับมาเกาหลี ซึ่งถ้าเปรียบเทียบอยู่ไทย ผมบอกเลยผมเคยเฮ็ดเคยเฮ็ดงานอยู่ไทยมาห้าหกปี เงินเก็บในบัญชีบ่เคยบ่เคยขึ้นหลักห้าหมื่นจักเทื่อครับ ส่วนมากสิอยู่ตันสามหมื่นแล้วก็ลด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 ลงมาแล้วก็จนติดลบครับ นี่แหละ มาเกาหลีมันก็โอ้ได้ส่งกลับบ้านเดือนละสามสี่หมื่นเนาะครับ ก็ถือว่าดี ดีกว่าอยู่ไทยเนาะครับช่วงนี้ ถ้าเปรียบเทียบกับอยู่ไทยนี่ก็โอ้ยห่างกันว่าแม่น พู้นน่ะ ฟ้ากับเหว เปรียบเทียบรายได้ช่วงนี้ก็เลย สำหรับผู้ใดพี่น้อง เห็นชีวิต แรงงานไทยในเกาหลีก็มันอาจสิมีหลายคนเนาะเขาเจ้าก็เฮ็ดถ่ายทอดชีวิตแรงงานไทยในเกาหลี ทั้งที่มาแบบถูกกฎหมายกับมาแบบผีน้อยอิหยังนี่แต่ว่าคันแนะนำก็สิอยากให้มาแบบถูกกฎหมายล่ะครับผม เพื่อบ่เป็นที่ครหา สิบ่ได้เกิดดรามงดราม่ามาม่าไวไวต้มยำครับผม คันมาก็เดี๋ยว ผู้ใดยังบ่รู้ว่าการมาแบบถูกกฎหมายนี่มันมาจั่งใด ต้องเสียหลายบ่จั่งซั้นจั่งซี้นี่เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปให้ฟังครับผมสิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งแต่ว่าขอให้มีเวลาก่อนครับผม แต่ก็เว้ามาหลายคลิปแล้วล่ะแต่ก็ยังบ่ได้คลอดคลิปนั้นจักเทื่อครับ ก็เว้า บางเทื่อพี่น้อง FC ใหม่เพิ่นมาฟังเพิ่นก็สิอยากเอออยากรู้จั่งซั้นจั่งซี้เพิ่นก็สิได้ กดติดตามไว้นะครับ บ่โดนครับผม ตราบใดที่ช่องนี้ยังเปิดอยู่รับรองได้ชมแน่นอนครับคลิป การมาเฮ็ดงานอยู่เกาหลีแบบถูกกฎหมายนี่สิเฮ็ดจั่งใด ขั้นตอนจั่งใดต้องไปเรียนไปหยังอยู่ซั้นจั่งซี้ต้องไปเฮ็ดพาสปอร์ตเฮ็ด อิหยังหลายหลายอย่างสิบอกแบบละเอียดอาจสิบ่ยิบครับผมเพราะว่าผมก็บ่ได้มีความสามารถปานนั้น ก็สิรวบรวมแบบ พอคร่าวๆแบบเอาเป็นว่า พอคร่าวๆคือว่า พอเบิ่งคลิปนี้จบปึ๊บ ก็สิอาจสิมีข้อสงสัยเล็กๆน้อยๆแต่ว่าโดยรวมแล้วก็คือ สิเข้าใจเลยว่าการมาเกาหลีนี่ ต้องอันดับแรกต้องเฮ็ดหยังจั่งจั่งจั่งซี้ เหมือนว่า มาก็สิมาเรียนโลดคือมันก็มีแบบว่าเรามีโรคมีนั่นมีนี่ต้องห้ามหยังเพราะถ้ามีปึ๊บถึงเราสิเรียนสอบผ่านได้อันดับหนึ่งเราก็บ่สามารถมาได้ครับผมถ้าเกิดมี โรคต้องห้ามหรือว่าเป็นหยังต้องห้ามที่เขาบ่ให้เข้าเกาหลีครับผม เอาครับผมมื้อนี้ก็ดึกแล้วเนาะครับ จั่งใดก็มื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้อง ส่ำนี้นะครับผม นอนนะครับผมมื้อนี้ ฝันดีนะครับ งวดนี้รางวัลที่หนึ่ง ถ้าคลิปหน้าเห็นผมเห็นผมถ่ายอยู่ประเทศไทยนี่บ่ต้องแปลกใจนะครับผมนั่นแหละครับผมถูกเลขรางวัลที่หนึ่งครับผมแต่ว่าถ้าคลิปหน้ายังเห็นถ่ายอยู่นี่คือเก่าก็แสดงว่านั่นแหละครับ บ่ถูกตามเคยครับผมสวัสดีครับ